สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 15 พฤษภาคม 2567 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาเริ่มนะคะจากคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ เจ้าชายเหรียญนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ จากบุตรหลานบริวารนะคะ หรือบางคนเรียกว่าจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะนะการค้าการขายนะคะ จะมีเม็ดเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ The Hierophant นะคะ มีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับวัด การทำบุญนะคะ การให้ทาน การบริจาคทานนะคะ หรือบางคนก็สวดมนต์นะคะ ขอพรนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ด้วยเหมือนกัน เดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตา หรือใครที่กำลังคิดอยากจะอุปสมบทนะคะ ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งดวงนะคะ 5ถ้วยนะคะ กังวลใจบางสิ่งบางอย่าง กังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงกังวลใจล่วงหน้านะคะ ณ ช่วงนี้นะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ ให้ระวังเกี่ยวข้องกับ ลำไส้นะคะ บางคนท้องเสียท้องผูกนะคะ ปวดต้นคอนะคะ ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ปวด ไหล่นะคะ ปวดไหล่ปวดบ่า หนึ่งดาบนะคะ การตัดสินใจนะคะ ที่จะต้องเกิดขึ้นนะคะนะหนึ่งดาบห้าถ้วยนะคะ ต่อให้มีความกังวลอย่างไรแบบไหนนะคะ คนวันอาทิตย์ยังไงก็ต้องตัดสินใจที่จะต้องลงมือทำในสิ่งที่เราวางแผนไว้นะคะนะแต่ความสำเร็จก็รออยู่นะคะ อยู่ในช่วงเขาเรียกว่าอยู่ใน การตัดสินใจของเรานะคะ ความสำเร็จนะคะ ส่วนทางด้านของ ใครที่คิดอยากเดินทางไกลนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ ก็อาจจะต้องเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ ความสำเร็จนะคะ การทำวีซ่านะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองบางคู่นะคะ นะน้อยอกน้อยใจคนรักคู่ครองอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะ อยู่กันคนละที่นะคะ หรือทำงานสวนทางกันก็ได้นะคะนะไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะ ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะ คนโสดช่วงนี้นะคะ บางคนยังโหยหาอดีตอยู่นะคะเขาเรียกว่ายังไม่ปล่อยวางกับอดีต ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ มีโชคมีลาภจากบุตรหลานบริวารนะคะ ถามบุตรหลานบริวารนะคะ ชอบเลขอะไรนะคะ เอามาเสี่ยงโชคได้ ส่วนเลขมงคลนะคะ จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข 0551 นะคะ 0551 นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์2เหรียญนะคะการเงินในช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่าเข้าซ้ายจ่ายขวาหรือบางคนการเงินค่อนข้างจะหมุนนะคะหมุนติ้วๆเลยนะคะมีโอกาสกดบัตรเครดิตนะคะหยิบยืมการเงินได้ด้วยนะคะต้องรัดเข็มขัดบ้างนะคะเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะ1ถ้วยนะคะอาหารการกินช่วงนี้อุดมสมบูรณ์บางคนหมดไปกับการกินการทานนะคะอาหารเต็มโต๊ะนะคะมีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีนะคะสิ่งดีๆเข้ามาให้นะคะใครรองานอยู่นะคะมีโอกาสที่จะได้งานนะคะ1ดาบนะคะความเข้มแข็งความมุ่งมั่นนะคะช่วงนี้นะคะจะทำอะไรต้องลงมือทำนะคะด้วยตัวเองนะคะถึงจะประสบผลสำเร็จนะคะคิงดาบเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะคะเกี่ยวกับด้านของการงานหรือสิ่งต่างๆได้ดีนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการได้ด้วยนะคะงานทางด้านราชการนะคะทหารตำรวจนะคะงานทางด้านประเภทนี้นะคะก็เรียกว่าความรับผิดชอบสูงนะคะแต่คนวันจันทร์ทำได้ดีนะคะ10ไม้เท้านะคะภาระสิ่งต่างๆนะคะเข้ามาให้คนวันจันทร์ต้องรับผิดชอบนะคะแต่ทุกอย่างคนเคลียร์ได้นะคะอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะแต่ทุกอย่างนะคะรอดพ้นนะคะก็เรียกว่าจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะให้ระวังเกี่ยวข้องกับ ปวดไหล่ปวดบ่าปวดแข้งปวดขาโดยเฉพาะใครที่ต้องยกของหนักๆนะคะช่วงนี้นะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะในเรื่องของความรักนะคะก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไปนะคะคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักนะคะบางคนเจอกันในสายงานได้ด้วยเหมือนกันนะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขมงคลจากไพ่24นะคะมีเลข2100นะคะ2100นะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะอัศวินเหรียญช่วงนี้นะคะคนวันอังคารเขาเรียกว่าใจใหญ่ใจถึงใจกว้างกล้าได้กล้าเสียบางคนคิดอยากจะลงทุนนะคะเกี่ยวกับการทำธุรกิจได้ด้วยนะคะเขาเรียกว่ามีดวงลงทุนหรือบางคนมีโอกาสซื้อรถใหม่เปลี่ยนรถใหม่นะคะนำรถเข้ารีไฟแนนซ์ได้ด้วยนะคะช่วงนี้นะคะในขณะเดินทางเสี่ยงโชคไว้บ้างนะคะยวดยานพาหนะนะคะจะให้โชคนะคะนะด้านของการเงินนะคะจะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ The Empress นะคะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะให้ความรักให้ความเมตตาผู้หลักผู้ใหญ่ส่งดวงนะคะโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะ 8ถ้วยดึกดึกดื่นดื่นมืดค่ำช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่าพักผ่อนน้อยนะคะตื่นเช้านอนดึกหรือบางคนเกี่ยวกับการงานก็ได้นะคะเข้ากะดึกหรือว่าขายของติดช่วงกลางค่ำกลางคืนนะคะพักผ่อนเยอะๆนะคะระวังความดันไมเกรนนะคะวิงเวียนศีรษะนะคะมึนๆงงๆพวกนี้นะคะ The Fool นะคะการเดินทางทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนะคะ นะมีหรือบางคนเกี่ยวข้องกับการงานนะคะทำงานไปด้วยนะคะพักผ่อนไปในตัวได้ด้วยเหมือนกันนะคะช่วงนี้การเงิน รายจ่ายเยอะจริงๆนะคะบางคนหมดไปกับความอยากจะได้ซื้อความสุขให้กับตัวเองนะคะความคิดของคนวันอังคารช่วงนี้นะคะหมดไปหาใหม่ได้นะคะเป็นแบบนี้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะความรักของคนมีคู่นะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรหลานบริวารนะคะคนโสดนะคะใครบางคนยังโหยหาอดีตอยู่นะคะเขาเรียกว่ายังไม่ปล่อยวางกับอดีตนะคะยังรอคอยคนรักเก่าอยู่นะคะหรืออาจจะมีคนเข้ามาคุยก็อาจจะแบบเขาเรียกว่ายังไม่โฟกัสหรือว่ายึดมั่นยึดติดอะไรมากมายนะคะได้ด้วยนะคะด้วยอิทธิพลของ The Fool นะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะยุทธยานพาหนะนะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข0380นะคะ0380นะคะ ต่อไปคนวันพุธ คนวันพุธ โหคนวันพุธ9ดาบ คนวันพุธช่วงนี้นะคะเครียดนะคะเขาเรียกว่าทุกข์ใจบางสิ่งบางอย่างบางคนกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะ นะก็พักผ่อนน้อยด้วยนะคะระวังเกี่ยวข้องกับความดันปวดหัวไมเกรนเจ็บคอนะคะพวกนี้นะคะ โอ้ย Tower นะคะ คนวันพุธนะคะ Tower 9ดาบนะคะ มีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายได้นะคะช่วงนี้นะคะต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะหรือว่านะคะต้องทานน้ำเยอะๆนะคะหรือใครบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของหมอนัดหรือเปล่านะคะเขาเรียกว่ามีโอกาสเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะเจ็บป่วยไม่สบายนะคะนะก็ ต้องพักผ่อนเยอะๆดูแลสุขภาพนะคะ ด้านของการเงินรายจ่ายเยอะมากนะคะนะบางคนก็เรียกว่าอยู่ในช่วงของการเป็นหนี้นะคะ9ดาบ Tower นะคะอยู่ในช่วงของการโดนทวงหนี้นะคะหรือว่าซ่อมแซมโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียเขาเรียกว่ารายจ่ายเยอะมากนะคะ แต่ยังไงคุณก็ยังมีเงินเข้ามานะคะนะใครที่รอคอยการเงินอยู่นะคะเครียดๆนะคะคิงเหรียญนะคะจะมีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่นะคะแต่รายจ่ายมันก็เยอะอยู่ดีนะคะได้เงินมาก็ รายจ่ายรออยู่หน้าประตูเลยนะคะ นะใครบางคนนะคะอาจจะได้รับจากผู้ชายนะคะส่งมาให้จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ชายนะคะหรือว่าเกี่ยวข้อง ใครที่กำลังเดินเรื่องเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะนะเกี่ยวกับการ ที่ดินนะคะบ้านหรือว่าอสังหาริมทรัพย์เขาเรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะ 4ไม้เท้านะคะการซื้อบ้านใหม่การรีโนเวทบ้านใหม่นะคะเกี่ยวข้องกับอสังหาพวกนี้นะคะจะได้รับข่าวดีนะคะแต่รายจ่ายมันก็อย่างที่บอกนะคะมันเยอะนะคะหมดไปกับนู่นพังนี่พังได้ด้วยเหมือนกันนะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะความรักของคนมีคู่ช่วงนี้นะคะมีเก้าดาบ Tower นะคะเข้ามาประกบตัวเรานะคะจะทำอะไรในวันนี้ต้องไม่ใจร้อนนะคะการพูดกันคุยต้อง คิดก่อนที่จะพูดนะคะมีโอกาสมีปากเสียงได้นะคะรวมทั้งนะคะใครบางคนนะคะอาจจะมีโอกาสเดินทางไปเยี่ยมคนป่วยหรือว่างานศพของใครได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักของคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักนะคะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะคะ หรือว่า อายุห่างกันหลายๆปีได้ด้วยเหมือนกันนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ เลข สมุดเงินเก็บนะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากพ่อยิบซีนะคะมีเลข9604นะคะ9604นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ The Empress นะครับ ช่วงนี้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงหรือการงานนะคะมักจะมีผู้หญิงนะคะคุณหญิงคุณนายนะคะเข้ามาใช้บริการเยอะโดยเฉพาะงานทางด้านประเภทความสวยความงามนะคะเสื้อผ้าหน้าผมนะคะนะ เกี่ยวข้องกับอาหารเสริมวิตามินพวกนี้นะคะเขาเรียกว่าค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ Devil นะคะ Devil เข้ามาประกบตัวนะคะช่วงนี้คนวันพฤหัสนะคะระวังจะมีคนเข้ามา หลอกลวงได้นะคะไม่ว่าจะมาทางด้านแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ต้องระวังหรือมาในรูปแบบไหนเราก็ต้องระวังนะคะ Devil พวกนี้ไว้ใจไม่ได้นะคะยังไงเราก็ต้องระวังไว้ก่อนนะคะรวมทั้งนะคะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับ สถานที่อโคจรนะคะกลางค่ำกลางคืนผับบาร์พวกนี้นะคะบางคนนะคะโดยเฉพาะคนโสดนะคะมีโอกาสเจอคนถูกใจในสถานที่อโคจรได้นะคะ แล้วก็อาจจะไปเจอคนที่มีเจ้าของนะคะแล้วก็บอกเราว่าไม่มีนะคะอาจจะ เขาเรียกว่าหลอกลวงประเภทนี้ได้ด้วยนะคะนะโกหกเราว่าเป็นโสดนะคะเราก็ต้องดูดีๆนะคะต้องระวังด้วยนะคะ มันเป็นความรักที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะคะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า มักจะมีคนที่มีเจ้าของเข้ามาพัวพันด้วยนะคะ The Star นะคะนะความหวังความฝันนะคะบางคนมีโอกาสอยากเดินทางไปพักผ่อนนะคะอยากเดินทางไปในสถานที่ที่เป็นธรรมชาตินะคะได้ด้วยเหมือนกันนะคะ Temperance นะคะการเดินทางการเปลี่ยนแปลงบางคนมีดวงโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยนะคะแต่ก็จะไปอยู่ในสถานที่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะรายจ่ายเยอะเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะมักจะหมดไปกับกิเลสนะคะความอยากจะได้นั่นความอยากจะได้นี่นะคะนะหมดไปกับการซื้อความสุขนะคะบางคน ถ้าคนผู้หญิงก็มักจะหมดไปกับเสริมเติมแต่งความสวยความงามนะคะนะเกี่ยวข้องกับ การเปลี่ยนแปลงนะคะโฉมหน้านะคะได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักของคนมีคู่นะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรหลานบริวารมีโอกาส พักผ่อนร่วมกันกินทานอาหารร่วมกันนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะมีโชคมีลาภได้นะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข3574นะคะ3574นะคะ ต่อไปคนวันศุกร์ โหคนวันศุกร์ The Sun นะคะจะมีโชคมีลาภนะคะจากการเสี่ยงดวงนะคะช่วงนี้นะคะคนวันศุกร์เขาเรียกว่าการงานการเงินสุขภาพความรักนะคะ The Sun ขึ้นมานะคะแสงสว่างดวงของเรากำลังจะมีความโชคดีในสิ่งต่างๆนะคะใครรองานอยู่ก็จะได้งานนะคะหรือว่าธุรกิจที่ทำอยู่นะคะมีชื่อเสียงนะคะเป็นที่รู้จักของคนหมู่มากนะคะ เฮ้ย The World ดวงดีนะคะคนวันศุกร์เสี่ยงโชคทิ้งๆไว้บ้างนะคะ น่าจะมีโชคมีลาภนะคะไพ่2ใบเป็นไพ่โชคลาภหมดเลยนะคะรวมทั้งนะคะใครที่กำลังเดินเรื่องนะคะเกี่ยวกับการเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะก็จะได้รับข่าวดีถ้าเราไม่ได้เดินทางไปก็จะมีคนอื่นเดินทางมาหาเรานะคะนะใครที่มีคู่รักเป็นต่างชาติอยู่แล้วนะคะหรือว่าคนโสดมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์นะคะโลกโซเชียลได้ด้วยนะคะการเรียนรู้สิ่งต่างๆสิ่งใหม่ๆนะคะนะความสำเร็จนะคะนะรออยู่นะคะคนวันศุกร์7ดาบนะคะ7ดาบช่วงนี้นะคะ7ดาบ The World The Sun นะคะโชคลาภนะคะอย่าลืมเสี่ยงโชคทิ้งไว้นะคะในเรื่องของการเงินนะคะคนวันศุกร์ รายจ่ายหมดไปกับกิเลสนะคะบางคนหมดไปกับการเล่นหวยเล่นหุ้นเล่นการพนันได้ด้วยเหมือนกันนะคะรวมทั้งนะคะ ให้ระวังนะคะจะมีคนเข้ามาเอารัดเอาเปรียบได้ด้วยหยิบยืมการเงินช่วงนี้ต้องหลีกเลี่ยงนะคะมีโอกาสโดนโกงนะคะหรือของสูญของหายการโดนลักเล็กขโมยน้อยก็ต้องระวังนะคะ หวย10เหรียญดวงดีคนวันศุกร์นะคะ นะใครรอคอยการเงินอยู่บ้างนะคะมีโอกาสได้รับเป็นเงินก้อนใหญ่หรือมีงานใหญ่เข้ามานะคะบางคนมีโอกาสซื้อบ้านใหม่ซื้อที่ใหม่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะจะได้รับข่าวดีนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนมีคู่นะคะมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันมีโอกาสเดินทางพักผ่อนร่วมกันนะคะรวมทั้งมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์มีบุตรหลานบริวารนะคะ แต่สำหรับใครบางคนนะคะมีบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นคนรักคู่ครองบางคนยักยอกการเงิน ปกปิดการเงินได้ด้วยนะคะ หรือช่วงนี้นะคะคนวันศุกร์มักจะมีเสน่ห์นะคะมักจะมีคน แอบรักแอบชอบแอบส่องแอบมองได้ด้วยนะคะ รวมทั้งคนที่เป็นโสดนะคะคนโสดช่วงนี้นะคะมีเสน่ห์แรงนะคะนะ มักจะมีคนที่มีเจ้าของเข้ามาพัวพันด้วยนะคะเราก็ต้องดูดีๆนะคะ รวมทั้งมีโอกาสพบรักพบคนถูกใจบางคนเจอกันทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะแต่ก็ เขาเรียกว่าคนมีเจ้าของก็จะเข้ามาชอบด้วยนะคะเราต้อง เรียกว่าเราต้องเช็คดูดีๆนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะบ้านเลขที่นะคะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข9170นะคะ9170นะคะ ต่อไปคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์นะคะสามดาบ ราชินีดาบคนวันเสาร์นะคะวันนี้นะคะสามดาบราชินีดาบนะคะให้ระวังความรู้สึกนะคะวันนี้นะคะ สิ่งต่างๆที่เข้ามากระทบใจเรานะคะคำพูดของเราวันนี้นะคะอาจจะไปทิ่มแทงความรู้สึกอีกฝั่งหนึ่งได้นะคะ นะโดยเฉพาะใครที่ทำงานประเภท รวมทีมรวมกลุ่มนะคะหรือว่า เขาเรียกว่าให้ระวังเกี่ยวข้องกับเพื่อนร่วมงานนะคะหรือคนใกล้ตัวก็ต้องระวังนะคะนะพวกสามดาบนะคะก็เรียกว่าคำพูดอาจจะแรงนะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนที่จะพูดอะไรออกไปต้องคิดก่อนที่จะพูดนะคะ สามถ้วยนะคะ มีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานเลี้ยงนะคะงานฉลองงานสังสรรค์งานเฮฮาปาร์ตี้งานแต่งงานก็ได้นะคะ นะหรือว่า สังสรรค์นะคะกับ เพื่อนร่วมทีมเพื่อนร่วมกลุ่มได้ด้วยนะคะ6ไม้เท้านะคะการงานวันนี้ยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะหรือว่าใครที่รองานอยู่นะคะก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะแต่เราก็ต้องใช้ความเพียรพยายามใช้ความกระตือรือร้นนะคะในเรื่องของการงานนะคะใครที่ทำงานประเภท ให้ระวังเกี่ยวข้องกับผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่าเรานะคะวันนี้นะคะอาจจะโดนคำสั่งนะคะให้เราทำโน่นทำนี่นะคะยังไงเราก็ต้องเขาเรียกว่า ต้องระวังความรู้สึกนะคะของเราได้ด้วยนะคะรวมทั้งสุขภาพนะคะ สุขภาพของคนวันเสาร์นะคะ เจ็บคอนะคะโดยเฉพาะใครที่ดูดบุหรี่นะคะหรือว่าดื่มน้ำเมานะคะเจ็บคอมีเสมหะนะคะระบบทางเดินหายใจติดขัดนะคะต้อง ดูแลสุขภาพนะคะความรักนะคะของคนที่ มีคู่ครองนะคะ ก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไปนะคะคนโสดนะคะคนโสดช่วงนี้นะคะบางคนเพิ่งจะอกหักมาหมาดๆเลยนะคะสามดาบนะคะสามดาบราชินีดาบนะคะก็เรียกว่า ถ้าใครเข้ามาช่วงนี้คนวันเสาร์มักจะตรวจหรือว่าเช็คดูนะคะว่า เข้ามาแบบไหนยังไงนะคะค่อนข้างจะยิ่งเป็นคนผู้หญิงนะคะค่อนข้างจะเข้มงวดนะคะนะใครเข้ามา เรียกว่ามาแบบไม่จริงใจคุณก็จะสังเกตดูแบบค่อนข้างจะละเอียดนะคะส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะใครที่ชอบนะคะการเสี่ยงดวงเลขมงคลจากไพ่24หมายเลข3036นะคะ3036นะคะนี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนาย ของคนทั้ง7วันนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ